เฮ้สบายดีหมู่เพื่อนมื้อนี้เรามาอยู่กันที่เกม Xshot เนาะกับซีรีส์นาเกลือตอนที่สอง มื้อนี้เราสิมาเปิดกล่องบอสที่สะสมมาเนิ่นนานแล้ว ขอบใจหมู่ที่แบกเด้ ลงโคตรโดนเลย กล่องทั้งหมดแม่นมีห้าสิบเจ็ดกล่อง กล่องมังกรแม่นมีสิบแปดกล่องและกล่องดันงูมีสิบเจ็ดกล่อง และกล่องแถมคือสองกล่องนี่ที่เรามาจากไอเทมนี่เนาะ อ่าใช่แหละ อีกนี่ หวังว่าซีรีส์นี่สิบ่เกลือเนาะขอเครื่องถาวรจักสิ้นหนึ่งก็ยังดี มาเนาะเอามาเปิดกันเลยบ่ลีลา บ่ต้องลีลาเนาะ กล่องที่หนึ่งเปิดไปเด้อมา ธนูหนาไม้สีแดง กล่องสอง อืมเกลืออยู่ดี เกลืออยู่ดีในใจก็อยากได้เจดีหวังว่าจะมีเนาะ <laughs> อ่าเกลือ หมัดมังกรเกลือ อืมเกลืออยู่ดี มีเถื่องถาวรเลยบ่ ก็ได้ของถาวร ต่อไปก็ อีกโอ้ย กล่องที่สิบ เฮ้ยกล่องที่เก้าหรือสิบเออสิบอะไร โอ้ยเจดีสิบห้ามือ เขาเปิดกล่องมังกรให้เบิดก่อนเนาะ อะไรต่อกล่องสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม บ่ออกถาวรเลย รีเซ็ตดวงก่อน มาเนาะต่อ สี่ ห้า หก โอ้ยเจดีสิบห้ามือ เจ็ด แปด เก้า เก้า โหถาวรจากสิ้นก็บอกเก้าเอ็ดบอก เก้าสองเก้าบอกออก เอาถาวรสิ้นหนึ่งก็ยังดี เก้าสาม อ๋อมีเก้าสี่เก้ามีโอ้เก้าสิบพัน เก้าห้าเอาบ่ได้ เก้าหกโอ้เริ่มท้อแล้ว เก้าเจ็ดบ่มี เก้าแปดเบิด กล่องมังกรนี่บ่ได้ยังเลยอ่าของแทนจากการมังกรเนาะอ่าสองกล่องนี้ ปึ๊บ โอ้ยหนังหนังขี้เหนียง ปึ๊บ นี่ถุงมือสนใจอยู่ อ่าเนาะกล่องมังกรก็ได้เบิดไปแล้ว ยังเหลือกล่องด่านงู หวังว่าจะมีของถาวรเนาะ ขอละอย่าตามสื่อซีรีส์เลยซีรีส์เกลือ ปึ๊บ โอ้ โอ้โห เป็นอย่างเนี้ยแนวล้อม เกลือ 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 เกลืออีกแล้ว สุด เกลือ ถาวรผม ถาวรนี่ ลงมาเผื่อยังวะ เสาใจแล้วนะนี่ท่อแล้วนะนี่ โอ้ได้ โอ้มีถาวรเลย โอ้ได้ถาวรเลยได้สุดอีก ได้สุดอีกเลย แนวล้อม โอ้ได้ถาวรยังเลยถาวรชิ้นหนึ่งกันยังดี โอ้โห โอ้ได้ยังเลย โอ้สุดอีก โอ้ยเฮียยังเลย ไป เบิดแล้ว เหลือสี่กล่องสุดท้าย ปึ๊บ ไป โอ้ว่าจะไม่ได้อะไร โอ้ว่า โอ้ว่าบ่ได้อะไรอย่างนี้อ่าซัมเมนเดอร์สลาเมนเดอร์แพ็คมันมีอย่างไร เบิ่งกัน อุ้ย อุ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่ อย่างน้อยก็ได้สูตรทาวอนแล้ววะ อ๋อคือว่าสิบ่ได้ทาวอนเลยเนาะ แต่ก็ยังเครืออยู่ดี อ๋อสุด นี่เด โอ้ยเท่อยู่ได้เท่อยู่เท่อยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้อยู่ได้อยู่ สุดกับเรือหนึ่งวันดิอ๋อได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว เท่อยู่ อ๋อสุดนี้เองเจ็ดวัน คือว่าเกลือได้ดิกับสมสื่อซีรีส์อะไรโอ้ยเศร้าใจ ไอเศษล้อมมันล้อมยังได้ดูสายฟ้าทันเดอร์ ยังบ่ครบ ได้แหละทันดอก บ่ได้ซับบ่ครบซ้ำ อ้าเศร้าใจ เกลือตามระเบียบเนาะ ขอขอบใจหมู่ที่พาลงอะไรเนาะ เจอกันครับกับความเกลือ